วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันครับสำหรับคนที่ชอบออกมาทำงานนอกสถานที่นะครับว่า เราจะต้องมีพวกอุปกรณ์อะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยจริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์คอมเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่2ครับอย่างแรกเลยคุณควรจะมีนี่นะครับกระติกน้ำนะครับน้ำเนี่ยก็กินให้เพียงพอนะครับ โอเคกระปุกแรกเนี่ยก็จะเป็นกาแฟกระปุกที่2เนี่ยก็จะเป็นน้ำดื่ม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกระเป๋านะครับว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้างนะครับ ครับที่แล็ปท็อป นะครับแล็ปท็อปคู่ใจนะครับ เมาส์ครับ มีขาตั้งแล็ปท็อป ขาตั้งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ เปิดเครื่องไว้ด้วยนะครับ ถามว่าใช้อินเทอร์เน็ตที่ไหนนะครับแนะนำเลยว่าถ้า ใช้ อินเทอร์เน็ตเป็น Unlimited นะครับของค่ายโทรศัพท์มือถือนะครับส่วนตัวจะใช้ของ True อยู่นะครับ True นี่ก็เป็นแพ็กเกจที่เขาเรียกว่าต่อพ่วงกับ มือถือนะครับแล้วก็ในมหาวิทยาลัยเนี่ยของรามเนี่ยสัญญาณ True เนี่ยก็คือ cover ทั่วถึงนะครับ ทั่วไปนะครับ กรณีจอ1ไม่พอนะครับก็จะมีจอ2จอ2ก็จะเป็นจอ Lenovo นะครับไว้สำหรับทำงาน Presentation หรือว่างานวิเคราะห์ข้อมูลที่ว่าจะต้องใช้2จอนะครับ มีอะไรอีกนะครับ มีสายชาร์จนะครับสายชาร์จ นะครับ สายชาร์จ แล้วก็หัวชาร์จนะครับแล้วก็ สายชาร์จหัวชาร์จนะครับ อันนี้เป็นหัวชาร์จนะครับโชคดีตรงว่าตรงที่ถ่ายทำตรงนี้หรือว่าที่อัดวิดีโอตรงนี้มันมีที่ เสียบปลั๊กนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปนั่งอีกห้องหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าห้องอ่านหนังสือของมหาลัยรามเนี่ยก็จะไม่มีที่เสียบปลั๊กแต่โรงอาหารเนี่ยก็จะมีที่เสียบอยู่นะครับสามารถชาร์จแบต ให้เราอยู่ได้นะครับเมื่อแบตเต็มเนี่ยก็ไปนั่งที่ห้องอ่านหนังสือห้องอ่านหนังสือจะมีแอร์แต่ห้องนี้ตรงนี้จะไม่มีแอร์จะเป็นพัดลมนะครับ 100% นะครับปลั๊กเนี่ยไม่ถึงนะครับไม่ถึง เราก็จะต้องมีตัวของนะครับที่เราเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ ปลั๊กพ่วง นะครับ อันนี้เป็นปลั๊กพ่วงนะครับที่เราจะต้องติดด้วย ปลั๊กพ่วง เพื่อจัดการชาร์จแบตนะครับ วันนี้ตั้งใจทำงานก็คิดว่าอยู่ประมาณสัก 4 ชั่วโมงนะครับ 4-5 ชั่วโมง เพราะวันนี้ มีงาน research นะครับ งาน research แล้วก็งานเขียนบล็อกนะครับ research แล้วก็เขียนบล็อก ก็คิดว่าจะนั่งอยู่ที่นี่ชาร์จแบตให้เต็มก่อนสัก 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะไปนั่งอยู่ที่ห้องสมุด ห้องอ่านหนังสือที่มีแอร์นะครับอีก 2 ชั่วโมง ครับ มีคีย์บอร์ดนะครับ ไว้สำหรับนะครับแต่คีย์บอร์ดเนี้ยแนะนำให้เป็นแบบธรรมดานะครับ อย่าเป็นแบบ mechanical นะครับ เพราะว่าเราไปนั่งแบบเคารพสถานที่เนี่ย คีย์บอร์ดที่เป็น mechanical เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าทำให้มันมีเสียงนะครับไปรบกวนสมาธิคนอื่น แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนวัน มาแล้วไม่มีที่เสียบปลั๊กนะครับ ก็ต้องใช้เป็น power bank นะตรงนี้เสียบกับแล็ปท็อปได้อยู่ประมาณได้อีก 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ทิชชู่กรณีเข้าห้องน้ำนะครับเร่งด่วนต้องรีบเก็บนะครับ แล้วก็ไปทานแล้วทิชชู่เนี่ยสำคัญมาก นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมี accessory นะครับบางส่วนนะครับที่เตรียมมาไว้แก้เซ็งนะครับพวกหูฟังสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ เขาเรียกว่าสมุดจดโน้ตนะครับ ซึ่ง ก็จะน่าจะเพียงพอสำหรับการ มาทำงานนอกสถานที่ใน 1 วัน เดี๋ยวเราต่ออินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ ก็ทำงานได้ละ วันนี้จะเป็น EP 2 นะครับสำหรับในการเตรียมตัวนะครับ ออกมาทำงานนอกสถานที่สำหรับ คนที่เบื่อที่จะอยู่บ้านในการทำงาน แล้วอยากจะออกมาหาสิ่งแวดล้อมรอบตัวข้างนอกเนี่ยในการทำงาน อุปกรณ์ของพี่อ้วนเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้ก็ประมาณหลายโลได้นะครับ ก็ ถ้าเราไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็พยายามเก็บให้หมด แล้วก็ไป เข้าห้องน้ำแล้วก็ออกมาตั้งใหม่ทีนึงพยายาม safety ตัวเอง safety ของแล้วก็เคารพสถานที่ EP 2 เนี่ยจะฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยว EP 3 เนี่ย